สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์หัวหน้ากองช่างเกี่ยวกับการดำเนินงานซ่อมแซมถนนในเขตเทศบาลตำบลบ้านเป็ดนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ครับไอ้สำหรับคำถามแรกนะครับ สาเหตุที่ทำให้ถนนเกิดการชำรุดนะครับ ก็เนื่องมาจากหนึ่งอ่าสภาพการใช้งานของถนนมันก็อ่าบางสายก็ได้ก่อสร้างมาเป็นระยะเวลานาน พอสมควรแล้วก็ก็ต้องมีการชำรุดเนื่องจากสภาพการใช้งาน อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับอ่าประเด็นที่สองก็คือชำรุดเนื่องจากจากสภาพแวดล้อม อย่างเช่นว่าอ่าอุทกภัย หรืออาการเกิดการซ่อมแซมของก่อสร้างใหม่ อย่างเช่นก่อสร้างท่อระบายน้ำท่อประปา ท่อไฟฟ้า ท่อประปาอะไรอย่างเงี้ยมีโครงการมามามาทับซ้อนกับถนนอย่างเงี้ยมันก็เป็นสาเหตุของการชำรุดได้เหมือนกันครับ อันที่สามก็คืออาจจะสาเหตุของอื่นๆทั่ว ๆ ไป อย่างเช่นว่ามีชาวบ้านไปขุดเจาะถนนหรืออะไรโดยพลการหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม อันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักๆของของที่ถนนชำรุดนะครับ
สาเหตุที่ก่อให้เกิดการชำรุดของถนน หนึ่ง สภาพการใช้งานของถนน เนื่องจากถนนมีการก่อสร้างมาเป็นระยะเวลานาน การชำรุดส่วนใหญ่จึงเกิดจากการใช้งาน สอง ชำรุดจากสภาพแวดล้อม เกิดอุทกภัยน้ำท่วม ทำให้น้ำไหลบ่ากัดเซาะถนน สาม สาเหตุอื่น ๆ ทั่วไป เช่น ชาวบ้านไปขุดเจาะถนนโดยพลการ จากสาเหตุที่กล่าวมาข้างต้น พบลักษณะการชำรุดดังแสดงในภาพดังต่อไปนี้ ลักษณะการชำรุดแบบหลุม มีขนาดความกว้าง ห้าสิบ เซนติเมตร มีขนาดความยาว เก้าสิบ เซนติเมตร มีขนาดความลึก หก เซนติเมตร ลักษณะการชำรุดแบบแตกร้าว มีขนาดความยาว หกจุดเก้า เมตร ขนาดความกว้าง สองจุดห้า เมตร
การดำเนินงาน หนึ่ง รับคำร้อง สอง ลงพื้นที่ตรวจสอบ สาม อนุมัติซ่อม สี่ ดำเนินงาน ห้า ซ่อมแซมเสร็จ
หนึ่ง รับคำร้อง มีทั้งหมดอยู่สามข้อ ข้อที่หนึ่ง ประชาชนเขียนคำร้องพร้อมแผนผังจุดที่ชำรุด ข้อที่สอง กำนันผู้ใหญ่บ้านแจ้งในที่ประชุมประจำเดือน ข้อที่สาม ช่างเทศบาล ช่างเขต ตรวจสอบพบถนนชำรุด สอง ช่างลงพื้นที่ตรวจสอบ ออกแบบและประเมินราคา เพื่อเสนอข้ออนุมัติตั้งงบประมาณในการดำเนินการซ่อมแซม สาม การอนุมัติซ่อม มีทั้งหมดอยู่สองข้อ หนึ่ง กรณีอยู่ในช่วงสัญญาจ้าง ผู้รับเหมาต้องดำเนินการซ่อมแซมตามที่ระบุไว้ในสัญญา สอง กรณีถนนชำรุด หลังจากหมดสัญญาไปแล้ว เทศบาลต้องดำเนินการซ่อมแซมเอง สี่ การดำเนินงาน มีทั้งหมดอยู่สามข้อ ข้อที่หนึ่ง ชำรุดเล็กน้อย ซ่อมเอง ดำเนินการโดยเทศบาล ข้อที่สอง ชำรุดปานกลาง จัดจ้างซ่อม จัดหาผู้รับเหมาดำเนินการซ่อมแซมถนน ข้อที่สาม ชำรุดมาก ตั้งงบประมาณออกแบบประมาณราคา จัดจ้างโดยวิธีประมูลราคา ห้า ซ่อมแซมเสร็จ มีทั้งหมดอยู่สองข้อ ข้อที่หนึ่ง แจ้งผู้ร้องให้ทราบผล ข้อที่สอง แจ้งรายงานผลซ่อมบำรุงต่อที่ประชุม